ตอนมานั่นเล่นยังมื้อเช้า หลับไป
ไปจะคลิปด้วยนี่มันไปใส่มาใส่ยังไง
อืม
<laughs> ได้เขาก็ ตามผู้สาวมา
โอ้ย ยาวมาบอกอืม
มันใจคักเลยที วันนี้ก็ได้ ว่า
ว่ามันว่ามันส่งคืออยู่แหละ อืม
ได้เอาเอามาเอามาโชว์ดูเอาไปมาโชว์ดู
บ่ บ่บ่บ่
มาโชว์ให้ดูถือโชว์ให้ดู
อืม
อุกอ่างน้ำหมอทำนี่
อืม
บอกว่ามาไปขอแนวเส้นเฮือเฮือนอนอยู่เฮือนนั่นสิก็ได้คันสิได้
อืมอืม อืมนอนอยู่เฮือนซื่อๆนี่แหล้วผม
นอนอยู่เฮือนซื่อๆเพิ่นก็มาให้
อืม
แต่เพิ่นบอกมาบอกคือซื่อนี่ได้จักงวดแล้วนี่
กู มันจะมาบอกอันงวดว่างแปดสามกันกระบางยานี่นะว่างบางยานี่มัน เสียดพวด สามเว้นเจ็ดเลขออกตัวเก้าอีกความเด้อนี่มองมันกูศูนย์มาหลาย
เออ
เสือกเสือกไปออกสามแปดเลยเมื่อ
ซื้อสามเจ็ดไปออกสามแปด
อืม กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอาเพิ่นบอกว่าคำ เจ็ดหนึ่งก็ซื้อ
อืม อืม
เจ็ดศูนย์ก็ซื้อ
อืม
เจ็ดสองบ่เอายันได้
อืม
เอางวดนี้งวดนี้เพิ่นบอกตัวใดก็
อืมโม
ห่วยบ่เว้าสิรู้จังได
อืม
เอาเอาไปมาขึ้นซั่น
อืม
ครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่บ้านหมอธรรมลึกลับนะครับ หมอธรรมชายนอนเดี่ยวนะครับ ซึ่งแกก็อยู่ผู้เดียวกันนะอายุผู้เดียวนะครับ แกก็ได้เขียนให้นะครับ เป็นลายมือของแกเองนะครับที่เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ ส่วนสามเป็นวงกลมไว้เป็น ค่ายเลขศูนย์ตีปริศนาบออกเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ หรือว่าจะเป็นหนึ่งสาม ตีปริศนาบออกนะครับ เอฟ ซี ท่านใด ตีออกก็ตีเอาเด้อครับเด้อ แต่ว่าส่วนที่แกเขียนให้ก็คือเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็สามอยู่ข้างล่าง วงกลมไว้นะครับ แต่ก็มืดตึ๊บคือกันนะครับ ตีบ่ออกนะครับ เพราะว่ามีเลขสามตัวเดียว ซึ่งในงวดก่อน งวดก่อนเพิ่นบอกหยังก็งวดก่อนน่ะ สามเจ็ดบ่
เด้
งวดงวดที่ผ่านมาน่ะสามเจ็ดบ่
สามวินเจ็ด
สามเว้นเจ็ด
อืมแต่ว่าเลขขันสิออกตัวเก่า
ว่าเลขที่ออกตัวเก่า
อืม
อ๋อเลขเลขออกตัวเก่าคืองวดก่อนนั่นมันออกแปดสาม
เออวันนี้ของเก่างวดงวดของยาเดี๋ยวว่าสามวินเจ็ด
อ๋อว่าสามเว้นเจ็ดห่วยสามเว้นเจ็ดมันก็สิเป็นสามแปดไปตัวหังบ่เอาแม่นบ่
อืม ห่วยก็ยังว่าเลขสิออกตัวเก่าอีกพร้อมว่าซั่นงวดว่าหั่น
เออ สาเหตุที่ออกสามแปด
อืมเลยมาออกสามแปดนี่
บัดนี้บัตรเจ็ดได้บัดนี้เจ็ดพอบอกเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง ใช่ป่ะ
เออโอ้ยเจ้าของก็ซื้อกันว่าสามเป็นเจ็ดตีว่าเป็นสามศูนย์เจ็ดขันเส้นก็ว่าสีเลขออกโตเก้าเจ้าของก็ว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอันแล้วจังว่าได้ซื้อ
อ๋อ
อืม
โอ
เสือกเสือกไปออก้สามแปดอันนี้
ย งวดก่อนพลาดงวดนี้กับโบเนี่ยอาจจะเข้าตรงๆเนาะงวดนี้เนาะนี่นี่นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เจ็ดหนึ่งเก้าเลยนะครับเด้อ เจ็ดหนึ่งเก้า นี่คือตัวเลขแนวทางของหมอธรรมลึกลับนะครับ ซึ่งก็อยู่ละละแวกหมู่บ้านเดียวกันเป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกันนี่แหละครับ จะก็เป็นหมอธรรมซึ่งซึ่งทุกมื้อนี่ อยู่ผู้เดียวนะครับเด้อเป็นชายนอนเดียวนะครับ หมอธรรมผู้นี้นะครับแต่ก่อนก็เคยไป ขอโชคขอลาภนำกันก็เคยได้อยู่เรื่อยนะครับนะหมอธรรมผู้นี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปมาหาสู่กันนะครับก็เลยได้แวะเวียนมามาถาม ถามก็บ่อยากบอกนะครับหมอธรรมผู้นี้เป็นผู้ขี้อายนะครับ ผู้ขี้อายบ่อยากออกกล้องอันนี้ขนาดแอด นำขอลองอยู่ปานนี้ก็ได้แค่ซ้ำนี้นะครับเด้ออาจจะได้ภาพและเสียงอาจจะบ่ชัดเจนนะครับเพราะว่าแกเป็นคนขี้อายนะครับบ่มี มีแต่ลูกบ่มีเมียนะครับช่วงนี้ หมอธรรมขี้อาย แกก็เขียนให้เลยนะครับเป็นลายมือของแกนะครับสำหรับตัวเลขนะครับเจ็ดหนึ่งเก้าส่วนสามนั่นเป็นวงกลมไว้ให้ตีปริศนาเอานะครับ เอาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ยัง
เอฟ ซี ครับถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับแต่ว่าแต่ก่อนมา ก็เคยได้มาเรื่อยๆนะครับมีพลาดในงวดที่ผ่านมา
บ่น่าไปใช้บ่ได้ยังว่าเดี๋ยวนี้ว่า
ซึ่งความฝันนะครับซึ่ง เป็นปู่เป็นย่ามาบอกหมอธรรมผู้นี้ว่า สามเว้นเจ็ดนะครับแล้วบอกว่าเลขจะออกตัวเก่า ก็เลยไปออกสามแปดนะครับ ซึ่งงวดก่อนๆนั้นมา เป็นแปดสาม แล้ว เพิ่นก็มาบอกหมอธรรมผู้นี้ว่า สาม สามเว้นเจ็ดนะครับก็คือเป็นสามแปดนะครับ ซึ่งก้อนหน้านั้นก็เคยได้มานะครับถูกมานะครับ ซึ่งก็ถูกเรื่อยๆนะครับถูกกันได้ซื้องัวพุ่นละหมอธรรมผู้นี้ได้ซื้องัวไว้ ยากแต่น้ำเบิงงัวอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวแอดก็เลยได้มาคุ้มมาขอให้ ลงให้ก็บ่อยากให้ลงนะครับบ่อยากให้ทาย เป็นคนขี้อายนี่แหละสาเหตุที่สิบ่ได้เมียน้ำเขาง่ายอีก เป็นคนขี้อายนะครับนี่ครับหมอธรรมผู้นี้ละ ซึ่ง เป็นลูกศิษย์ ผู้สุดท้ายของหลวงปู่สมัยวิริโยนะครับ เกจิอาจารย์ดังนะครับอยู่ทั้ง เขตพื้นที่หนองคายนะครับ ลูกศิษย์ผู้สุดท้ายผู้น้องหลามูนะครับ นี่ครับเป็นคนขี้อาย เอาใกล้กับบ่ได้ครับว่ามันปั่นปอบเห็นหมอธรรมขนาดเป็นหมอธรรมนี่นะครับหมอธรรมยันกล้องนะครับ หมอธรรมผู้นี้เป็นหมอธรรมยันกล้องนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอากระล่องพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ซึ่ง ก็เคยไปขอโชคขอลาภนำกันมาตั้งแต่ก่อนนั้นเคยได้เคยถูกมาอยู่เนาะครับ หรือว่างวดนี้ อาจจะหมอธรรมอาจจะตื่นกล้องก็บ่ สามารถรู้ได้นะครับซึ่งก็เคยเป็นมาคือกันตัวเอสแดงคือกันนะครับ แต่ก่อนมากก็เคยได้เคยถูกมาอยู่เรื่อยๆ พอมาลงใน YouTube แล้วก็บ่ค่อยอยากถูกกันนะครับครั้งถูกครั้งเว้นนะครับ แต่ก่อนก็เคยได้มาเรื่อยๆได้นำกันมาเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้เทื่อละหลายนะครับเนาะพอได้ใส่ได้สอย อันนี้แกก็พอได้ใส่ได้สอยคือกันนะครับ ตอนนี้ซื้องัวเลี้ยงนะครับ พอได้ซื้องัวเลี้ยง นะครับ ซึ่งงวดนี้ถ้าเขาอีกสงสัยงัวแกจะเป็นฟาร์มใหญ่เลยแหละครับ หมอธรรมผู้นี้นะครับ อายกล้องเขาใกล้ก็บ่ได้ว่ามันปอบเห็นหมอธรรมนะครับขอโทษขออภัยที่เว้ากันแบบนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเพราะว่าคุณเคยกันก็เลยเว้าให้กันแบบนี้ประจำนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้หมอธรรมย่านกล้องนะครับให้ถ่ายได้แต่อยู่ไกลๆ เขาใกล้ก็บ่ได้ย่านไรแม่นกล้องว่าซั่น ส่วนตัวเลขนั่นให้เขียนให้ ก็เขียนให้อยู่ครับแต่ว่าหังบ่ให้ถ่ายใกล้ นะครับ ตัวเลขแนวทางเขียนให้กันนี่แหละครับเป็นลายมือของแกเองนะครับ เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ ส่วนสามเป็นวงวงกลมรอบเลขสามไว้นะครับ เอาพินิจพิจารณากันเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นี้ เพื่อเป็นตัวเลขแนวทางที่เป็น โชคเป็นลาภให้แก่ เอฟ ซี นะครับเนาะ เอาจังใดก็ พินิจพิจารณากันเอานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่ง แกบ่ได้ไปนั่งเอาทั้งไหนนะครับช่วงนี้นะครับคืออยู่บ้านเลยนะครับปฏิบัติอยู่บ้าน นะครับเพราะว่าอยู่ผู้เดียว ปฏิบัติอยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นอนพอนอนลงไปก็ฝันเพิ่นมาเขียนให้แบบนี้นะครับซึ่งในงวดที่ก่อนๆมาแกก็เคยได้นะครับก็ย้อนว่าเพิ่นมาห้องบอก กระถูก มาเขียนให้กระถูกนะครับซึ่งพลาดแต่งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ว่าสามเว้นเจ็ดนะครับ เพิ่นบอกว่าเลขจะออกตัวเก่า แกกับบ่มักละครับสามแปดไปซื้อสามเจ็ดนะครับ ซื้อสามเจ็ดซื้อเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ สลับพร้อม กลับพร้อมกันยังบ่ได้นะครับคือเว้นอยู่เจ็ดสองกับ สามนั่นก็คือสามแปดบ่ได้ซื้อนะครับ ก็เลยบ่ได้กันเอาจังได้กาขัดมาขัดชอบก็ยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นี่นะครับ ชอบไปยิบจับไว้ เพื่อได้เป็นตัวเลขแนวทางที่ถูกนะครับ
เจ้าโมงเลย
ถ้าออกตัวนี้นี่กับโบเนี่ยนะครับแกอาจจะมีงัวเป็นฟาร์มขึ้นมาอีกนะครับซึ่งตอนนี้ได้ซื้องัวซื้อ ซื้อวัวไปเลี้ยงแล้วนะครับก็ย้อนตัวเลขแนวทางนี่แหละนะครับเนาะ คือ บ่ค่อยไปออกไปทางด้านนอกนะครับเป็นคนที่อายอยู่แต่บ้าน เลี้ยงแต่งัว ก็ ค่ำมากอะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นอนกับฝันเอาจังซี่แหละครับแต่ก่อนไหนก็เคยไปกับแอดนะครับไปด้วยกันกับอาจารย์ทองใสนะครับ ไปหาขอโชคขอลาภทั้งด้านอื่นก็ไปน้ำกันนะครับ ซึ่งก็ได้นะครับตั้งแต่ก่อนก่อนนั้นมานะครับแต่ว่ากับบ่ทันได้ลง YouTube บ่ทันได้ลงช่องใดนะครับก็พากันไปแบบ เงียบๆกับพ่อได้ใส่กันนะครับ ซึ่งช่วงหลังๆมาแกบ่ไป นำเนาะครับเนาะดักอยู่แต่บ้าน ปฏิบัติอยู่แต่บ้าน แกก็บอกว่าอยู่แต่บ้านก็ได้ถ้าจะได้เพิ่นจะมาบอกเองก็แม่นนะครับ ซึ่งแกก็ได้มาหลายงวดแล้วนะครับ เพิ่งเว้นในงวด ที่ผ่านมานะครับเฉียดแกก็บอกว่าเฉียดในงวดที่ผ่านมา งวดนี้บ่แน่นะครับอาจจะเข้าเต็มๆนะครับงวดนี้อาจจะเข้าเต็มๆ เพราะว่าแกก็เน้น อัน ส่วนที่เขียนให้นี่เขียนให้แอดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับซึ่งงวดแรกก็เขียนให้แต่ว่าแอดบ่ได้ลงเนาะครับเนาะ แอดบ่ได้เอาลง ซึ่ง ก็ทดลองเบิ่งว่ามือนี้จะเขียนคือเก่าบ่มามือนี้ก็เขียนให้ตัวเก่าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อาจจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ายังบ่เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเป็นเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็ส่วนศูสามนั่นอยู่ในวงกลมของศูนย์นะครับ ก็ให้แปลปริศนาเอาว่าซั่นครับตัวที่ ตัวข้างล่างนะครับเอา เอฟ ซี ท่านไหน จะตีเป็นตัวใดก็สุดแท้แต่ เอฟ ซี ได้ครับเด้อจะพินิจพิจารณาเอานะครับ วัดพอเข้าใกล้เลยนะครับปุ่นย่านกว้างหลายนะครับ เอากับ
ก็สิเอา
พินิจพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
นี่ไปให้หอยกัน
เอฟ ซี ครับมันเป็นโชคเป็นลาภ
โอ้ลืม โทรศัพท์
ก็คงจะได้พอได้ใส่ได้สอยกันนะครับแกบ่เป็นคนเบาหลายนะครับ คนบ่หน่อยคนขี้อายนะครับลูกศิษย์คนสุดท้ายของหลวงปู่สมัยวิริโยนะครับ เกจิอาจารย์ ทาง พื้นที่เขตหนองคายนะครับ แกเป็นลูกศิษย์ละผู้ลามูนะครับ เคยไปขอโชคขอลาภนำกันหลายครั้งแล้วนะครับ มื้อนี้แอดก็ได้มาชวนแล้ว แต่แกก็ว่าบ่ไปนะครับ พักแกบอกว่าจะพักมาแต่หลายปีแล้วเนาะครับเนาะ ก็เลยพักตามคำเว้าแกรักษาสัจจะสัญญาก็เลยบ่ไป บอกว่าถ้าเพิ่นจะให้ให้อยู่บ้าน แกก็ได้จริงๆนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ผู้เดียว ถูกมากก็มาซื้องัวซื้องัวมาเลี้ยงไว้ล่ะครับ ถ้าได้อีกงวดนี้ก็ว่าจะเอางัวอีกเลี้ยงงัวไว้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมจนจบคลิปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับ ขอให้เข้าตรงๆแกหมอธรรมผู้นี้แกจะได้ซื้องัวมาเลี้ยงอีกนะครับ จะได้ทำบุญทำกุศลกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันกับหมอธรรมลึกลับนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม